นี่นะคะทุกคน นี่ก็เป็นช่วง คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่า ช่วงโควิดนะฮะ ก็สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyLifeInEuropeHU นะคะ ก็วันนี้ เรา มี โปรแกรมเยอะมากเลยนะคะ ในตลอดทั้งวัน ก็จะมา เล่าถึงสถานการณ์ใน ช่วงนี้นะคะ ก็คือช่วงของการล็อกดาวน์ช่วงโควิดนะคะ ที่ประเทศฮังการีนะคะ ซึ่งทาง สถานทูตไทย ประจำเมืองบูดาเปสต์นะคะ ที่ฮังการีก็ เขาได้ประกาศทุกๆวันนะคะ ว่ายอดของผู้ติดเชื้อเนี่ย แต่ละวันเนี่ย มีเท่าไหร่นะคะ นี่ก็จะเล่ากันเกริ่นให้ฟังก่อนนะคะ ซึ่ง รอบนี้มาเป็นรอบที่2นะคะ ก็รอบแรกเนี่ยก็คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ขึ้นมาแค่ประมาณ 200-300 ต่อวันนะคะ แต่รอบที่2ทุกคนขึ้นมา 3,000 คน 4,000 คน 5,000 คนนะคะ ต่อ1วันนะคะ คนที่ติดเชื้อโควิดนะ ทุกคนนี่เยอะมาก แล้วก็ รัฐบาลก็ เลยต้องล็อกดาวน์นะคะ ซึ่ง6โมง ซึ่งต้องออกจากบ้านเนี่ย6โมงเช้าถึง2ทุ่ม 2ทุ่มนี้ก็คือ ทุกคนต้องอยู่ในบ้านนะคะ เอ้ย2ทุ่มนี้ก็คือทุกคนออกหลัง2ทุ่มขึ้นไปเนี่ยก็คือออกจากบ้านไม่ได้นะคะ ซึ่ง ก็ มีทั้ง ข้อดีข้อเสียหลายอย่างนะคะ ซึ่ง หลายๆบริษัทก็ หลายๆร้านค้าก็ถูก ก็ตัดออกไป นี่ลูกชาย พอดีกำลังจะอาบน้ำนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เนาะ ได้กลิ่นแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปวันนี้กันก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ ทุกคนเราก็ มาทำธุระที่แบงค์เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ต้องปิดหน้านะคะเวลาเข้าแบงค์นะคะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดนะทุกคน เพราะเดี๋ยวเราจะ พาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวในนี้นะคะ ในเมืองนี้ พาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวกัน คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่า มันช่วงโควิดนะฮะ ค่ะทุกคนก็ เมืองจะเงียบหน่อยนะคะ อ๋อเงียบสงัด แต่ว่าสวยงามมากเลยนะคะเพราะว่าไม่มีใครเลย อู้สวยงามมากเลยทุกคน นี่นะคะช่วงโควิด เราก็มาดูสถานที่ท่องเที่ยวกัน ไม่มีใครจริงๆเลยนะคะทุกคน <laughs> เยอะเลย Come on ก็ สวัสดีนะคะทุกคน <laughs> เรามาชมเมืองนะคะช่วงโควิดกันนะคะโควิด time นะคะที่เปดนะคะก็ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมากเท่าไหร่นะคะเวลาเราเข้า ธนาคารเข้าไปในออฟฟิศเนี่ยเราต้องใช้แมส ใช้มาสนะคะใช้มาสก็นี่จะพาชมบรรยากาศนะคะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ นี่เป็น museum เขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ เขาปิดนะคะพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ปิดเลยนะ คะปิด นี่นะคะทุกคน นี่ก็เป็นช่วง ประมาณบ่ายๆนะเราก็ไปทำธุระเสร็จ ก็มาถ่ายวิวให้ดูนะคะ ว่าในเมืองเป็นยังไงบ้าง อากาศก็ค่อนข้างจะหนาวนะ ทั้งวันเลยนะคะ ดูนะทุกคนดูสิ สวยงามเหมือนเดิมนะคะ นี่ช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะ ก็ ผู้คนก็อาจจะไม่มีเพราะว่า ช่วงนี้เงียบมาก เงียบจริงๆนะ ไม่มีคนเดินเลยนะช่วงนี้ ไม่มีคนเดินเลย ไม่มีคนเดินเลยนะคะ เดี๋ยวให้สามีถ่ายรูปให้ก่อน สวัสดี โอเค
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.